สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft นะคะ เราจะมาพูดเรื่องรายงานวิเคราะห์คำสั่งซื้อใน POS Odoo หรือว่าตัว Order Analysis กันค่ะ รายงาน Order Analysis นะคะในระบบ POS ของ Odoo เนี่ย เป็นรายงานสำหรับดูข้อมูลการขายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในร้านค้าค่ะ ผ่านทางช่องทางของ POS ไม่ว่าจะเป็นยอดขายรวม รายการสินค้าหลัก ลูกค้าหรือพนักงานขายนะคะ ซึ่งระบบนี้ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเห็นภาพรวมการขายได้แบบชัดเจน และนำข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อยอด เพื่อวางแผนธุรกิจในอนาคตได้ค่ะ และการดูรายงานวิเคราะห์คำสั่งซื้อใน POS นะคะถือเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารร้านค้า เนื่องจากช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นยอดขายที่เกิดขึ้นจริง และรู้ว่าสินค้าตัวใดทำผลงานได้ดี หรือว่าควรปรับลดสต็อกค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยก็ยังช่วยให้เราประเมินความต้องการของลูกค้า วางแผนซื้อสินค้าได้อย่างแม่นยำ ลดของค้างสต็อก แล้วก็เพิ่มอัตรากำไรได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะรายงานก็ยังช่วยให้ผู้บริหารเนี่ยเห็นความสามารถของพนักงานขาย เทียบกับผลการขายรายช่วงเวลาหรือรายสาขาได้เลยค่ะ เพื่อนำไปปรับกลยุทธ์การตลาดและโปรโมชั่นให้ตรงกับลูกค้ายิ่งขึ้น ซึ่งการมีข้อมูลที่ชัดเจนและอัปเดตนะคะทำให้การตัดสินใจเนี่ยทำได้เร็วกว่าเดิม ส่งผลโดยตรงต่อยอดขายและการเติบโตของธุรกิจค่ะ และรายงาน Order Analysis นะคะก็มีการปรับปรุง UX UI ให้ใช้งานง่ายขึ้น รองรับการแสดงผลแบบแดชบอร์ดและแบบกราฟ พร้อมทั้งตัวเลข KPI ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ สามารถ Drill and Down คลิกลงไปดูรายละเอียดของยอดขายได้ทันที ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องได้หารายการเองเป็นรายบรรทัด รายงานตัวนี้จึงใช้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็แสดงข้อมูลเชิงลึกได้ดีกว่าเวอร์ชันก่อนๆค่ะ และเมื่อเราใช้งานตัวรายงาน Order Analysis อย่างสม่ำเสมอนะคะ จะทำให้ผู้บริหารเนี่ยเห็นธุรกิจได้แบบเรียลไทม์วางแผนกลยุทธ์ได้อย่างแม่นยำขึ้น และรู้ว่าสินค้าตัวไหนที่ควรสต็อกเพิ่ม ตัวไหนควรลดราคา หรือว่าตัวไหนควรจัดโปรโมชั่นในช่วงเวลาใดค่ะ ส่งผลให้ยอดขายเพิ่มขึ้น ลดต้นทุนการบริหารสินค้า และเพิ่มกำไรของร้านค้าทั้งระบบเมื่อเราต้องการดูรายงาน Order Analysis นะคะ สามารถมาที่เมนู Reporting แล้วเลือก Order ได้เลย ในหน้านี้นะคะก็จะมีการแสดงผลแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Bar Chart Line Chart นะคะ หรือว่าจะเป็น Pie Chart ที่เป็นกราฟวงกลม ตัวนี้สามารถเลือกดูได้เลยค่ะ แล้วก็จะสามารถดูเป็นแบบตารางได้ด้วยเช่นกันค่ะ และในหน้ารายงานนะคะ เรายังสามารถฟิลเตอร์ดูข้อมูลเฉพาะส่วนที่ต้องการได้ด้วยค่ะ เช่น สมมุติเราอยากรู้ว่าสินค้าหมวดไหนนะคะ ที่มีการขายดีที่สุดเนี่ย ก็สามารถเลือกฟิลเตอร์เป็นตัว not cancel แล้วก็เลือกเป็นตัว Group by Product Category ได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับการวางแผนสต็อก แล้วก็การคัดสินค้าขายดีค่ะ หรือถัดมานะคะ เราอาจจะอยากเช็คยอดการขายของพนักงานเพื่อประเมินตัว performance นะคะ เพื่อที่จะใช้สำหรับการประเมิน incentive หรือว่าค่าคอม หรือว่าการจัดเปลี่ยนกะนะคะ ก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ในส่วนของ user แล้วก็ employee ได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็เห็นสัดส่วนของพนักงานแต่ละคนอย่างชัดเจนโดยแบ่งตามยอดขายค่ะ หรือถัดมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์ยอดขายรายวันรายเดือนหรือว่าแต่ละช่วงเวลาค่ะ ยกตัวอย่างในอันนี้นะคะ ก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ในส่วนของ Order Date ได้เลยค่ะ ซึ่งเราก็จะกำหนดว่าเราอยากดูยอดขายของออเดอร์ในช่วงของเดือนไหนนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลย ตัวนี้ก็จะช่วยในการวางแผนจัดโปรโมชั่นหรือว่าการเตรียมสต็อกตาม season ได้ค่ะ และการดูรายงานแบบตารางนะคะ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่สามารถทำได้ แล้วก็สามารถ Export ข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ Excel เพื่อนำไปวิเคราะห์ต่อได้ค่ะ